สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก็แป๊บเดียวนะก็จะจบเดือนพฤษภาคมอีกแล้วนะครับก็จะเริ่มต้นเดือนใหม่นั่นคือเดือนมิถุนายนนะครับวันนี้นะครับผมมารวบรวมนะสำหรับในส่วนของสิทธิสวัสดิการนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ดีกลุ่มเปราะบางก็ดีรวมไปถึงในเรื่องของนะครับสิทธิ์ของผู้ประกันตนนะครับนะของเดือนมิถุนายนเนี่ยนะมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวติดตามข่าวสารตัวหนึ่งที่หลายท่านก็สอบถามมานะเรื่องของเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะของพรรคเพื่อไทยที่ได้เขาเรียกว่าทำการหาเสียงไว้นะครับแล้วก็ได้เป็นในส่วนหนึ่งของการจัดตั้งรัฐบาลเป็นพรรคร่วมเนี่ยนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูความคืบหน้ากันนิดนึงนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับจะเกิดขึ้นอย่างไรแล้วก็นะครับมีความคืบหน้าแบบไหนเรามาพูดคุยกันในวันนี้นะครับสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับผมที่จะเกิดขึ้นสำหรับเดือนมิถุนายนนี้นะครับผมให้ท่านได้รับทราบนิดนึงเนาะซึ่งก็แบ่งเป็นสองกลุ่มตามที่ยืนยันไปนะครับกลุ่มแรกก็คือได้รับปกติตั้งแต่นะครับเมษาพฤษภานะครับมิถุนาก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะได้รับวงเงินรูดซื้อสินค้าสามร้อยบาทต่อเดือนส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มแปดสิบบาทต่อเดือนนะครับแล้วก็วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนนะครับผมอ่านี่ก็เป็นกลุ่มแรกที่ได้รับปกติอีกหนึ่งกลุ่มนะครับผมที่เคยแบ่งปันไปสำหรับคนที่ยืนยันตัวตนสำเร็จตามรอบกรอบระยะเวลาคือ ยี่สิบเจ็ด เมษายนถึง ยี่สิบหก พฤษภานะครับเงินเข้านะครับวันที่หนึ่งมิถุนาแน่นอนครับคือ เก้าร้อย บาทเลยเพราะย้อนหลังให้นะครับเดือนพฤษภาแล้วก็เมษายนตามลำดับนะอันนี้ก็เป็นการแจ้งคร่าวๆนะครับทีนี้นะครับผมถ้าเรามาดูนะครับสำหรับในส่วนของตารางภาพรวมนะครับกลุ่มใหญ่ๆที่เกิดขึ้นนะครับก็หนีไม่พ้นในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะกลุ่มเปราะบางนะครับแล้วก็ในเรื่องของผู้มีสิทธิ์มาตรา สามสิบสาม กับ สามสิบเก้า นะครับนั่นคือในเรื่องของเงินสงเคราะห์ในช่วงของปลายเดือนนะครับมิถุนายนนะเราไล่เรียงกันสักนิดนึงครับสำหรับในเรื่องของเดือนมิถุนายนตามตารางแจกแจงดังต่อไปนี้วันที่หนึ่งมิถุนายนครับผมก็มีสามรายการนะครับก็คือเงินรูดซื้อสินค้าผ่านบัตรประชาชนเนี่ยนะครับอันนี้ก็แบ่งเป็นสองกลุ่มที่แจกแจงตะกี้นี้นะก็คือสามร้อยบาทเป็นกลุ่มที่ได้รับปกตินะครับแล้วก็กลุ่มยืนยันตัวตนนะฮะสำเร็จระหว่าง ยี่สิบเจ็ด เมษายนถึง ยี่สิบหก พฤษภานะครับก็ได้รับเก้าร้อยบาทนะครับอันนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้รับทราบโดยทั่วกันนะครับหนึ่งมิถุนายนเช่นเดียวกันครับค่าเดินทางเหมาจ่ายเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับอันนี้ก็ใช้ผ่านบัตรประชาชน นะครับแล้วก็ยังมีรอบของการใช้ สาม เดือนค่าก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทนะครับผมนี่ก็อยู่ในช่วงของนะครับต้นเดือนก็คือวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับต่อมาครับเป็นในเรื่องของกลุ่มเปราะบางแจกแจงอย่างนี้นะครับผมถ้าวันที่สิบมิถุนายนเนี่ยนะครับผมก็จะมีเงินอุดหนุนเด็กอันนี้หกร้อยบาทนะครับผมที่จะได้รับนะครับยังไงก็ตรวจสอบสถานะนะฮะตามเว็บไซต์ที่เคยแบ่งปันไปนะครับว่าเวลาเราส่งเอกสารไปแล้วนะครับสถานะเป็นอย่างไรต้องการเอกสารตรงไหนเพิ่มเติมหรือไม่นะครับผมก็ตรวจสอบดีๆนะครับจะได้รับสิทธิ์ในเรื่องของการช่วยเหลือนะเงินอุดหนุนเด็กนะนะครับผมที่จะได้รับหกร้อยบาทนะครับ ในระหว่างนะครับวันที่สิบเช่นเดียวกันก็จะมีเบี้ยผู้สูงอายุนะครับก็แจกแจงก็แจกแจงตามช่วงอายุเริ่มต้นตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปตามช่วงเลยนะครับผมก็รับตั้งแต่หกร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทแปดร้อยบาทแล้วก็ หนึ่งพัน บาทนะอันนี้ก็เป็นมาตรฐานนะครับที่ได้รับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงจุดไหนเพิ่มเติมนะยังใช้นะครับในเรื่องของงบประมาณนะปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับตามอัตราที่แบ่งปันไปนะครับต่อมาครับวันที่สิบมิถุนายนเช่นเดียวกันครับเบี้ยผู้พิการนะครับผมอันนี้ก็มีสองกลุ่มก็คืออายุนะครับต่ำกว่าสิบแปดปีนะแล้วก็อายุมากกว่าสิบแปดปีขึ้นไปเนาะก็จะได้รับนะครับในการโอนเงินเข้าให้นะนะครับ หนึ่งพัน บาทนะอันนี้คือสำหรับนะอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับแล้วก็อายุสิบแปดปีขึ้นไปก็ได้รับแปดร้อยบาทก็โอนเข้าบัญชีนะที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนอ่าอันนี้ก็นะครับตรวจสอบตรวจเช็คกันนะครับต่อมาครับประมาณวันที่สิบแปดนะครับรูปแบบใหม่อันนี้ก็ต้องลงทะเบียนตามรอบตรวจสอบดีๆนะครับในเรื่องของค่าไฟฟ้าแล้วก็ค่าน้ำประปานะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นการช่วยเหลือนะครับโดยการช่วยเหลือรอบใหม่ผ่านผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็มีการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับค่าไฟฟ้าเนี่ยก็ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทค่าน้ำประปาก็ไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับที่จะได้รับส่วนลดนะครับแต่ว่าถ้าเกินนะครับหนึ่งร้อยบาทแต่ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทนะครับก็ลดหนึ่งร้อยส่วนต่างนั้นก็จ่ายเพิ่มเติมนะครับอันนี้แสดงอยู่ในบินแน่นอนนะครับไม่มีการไปกดเป็นเงินสดออกมาเหมือนแต่ก่อนนะแล้วก็ไม่ต้องไปสำรองเงินจ่ายเหมือนครั้งก่อนเช่นเดียวกันอ่าอันนี้ก็เป็นความแตกต่างที่เกิดขึ้นนะครับ วันที่สิบเก้ามิถุนายนนะครับก็เป็นเบี้ยเพิ่มผู้พิการเพิ่มเติมนะครับจากวันที่สิบนะสำหรับเบี้ยผู้พิการที่ต้องบอกว่ามีบัตรผู้พิการอายุตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไปนะครับผมก็จะได้รับแปดร้อยบาทในวันที่สิบอยู่แล้วนะก็จะได้รับเพิ่มเติมในประมาณวันที่สิบเก้านะอีกสองร้อยบาทนะครับตามที่บอกครับโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยหมายเลขบัตรประชาชนนะนะครับผมนี่ก็ประมาณช่วงวันที่สิบเก้ามิถุนายนนะครับแล้วก็ปลายเดือนเลยนะครับวันที่สามสิบมิถุนายนนะครับอันนี้ก็เป็นเงินสงเคราะห์บุตรนะที่เคยแจกแจงให้นะครับไปตรวจสอบผ่านระบบแอปพลิเคชัน เอส เอส โอ Connect ก็สามารถที่จะรับทราบสถานะในเรื่องของการจ่ายเงินนะครับบุตรหนึ่งคนแปดร้อยบาทสูงสุดสามคนนะก็คือ สอง พันสี่ร้อย บาทนะผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม แล้วก็มาตรา สามสิบเก้า นั่นเองอ่ะนี่ก็คือบทสรุปโดยรวมนะครับสำหรับเดือนมิถุนายนนะลองตรวจสอบตรวจเช็คดูนะครับว่ามันมีจุดตรงไหนนะครับขาดตกบกพร่องไปหรือนะท่านไหนอาจจะมีคำแนะนำเพิ่มเติมนะว่าในเดือนมิถุนายนเนี่ยมีรายการอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่เราแบ่งปันนี้นะครับก็เป็นการอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องนะครับแจ้งกันให้กับทุกท่านได้รับทราบนะท่านไหนรับทราบอยู่แล้วนะก็ไม่เป็นไรนะครับส่วนท่านไหนที่อยากจะเข้ามาทบทวนนะก็มานะในเรื่องของการดูข้อมูลตรงนี้ได้เช่นเดียวกันในส่วนของรายละเอียดนะที่บอกไปในเรื่องของการตรวจสอบนะครับนะ เอส เอส โอ Connect เป็นแอปพลิเคชันนะครับก็นะเข้าสู่ล็อกอินแบบนี้นะครับก็นะครับมาดูในเรื่องของหน้าตาหลักนะที่เคยแจกแจงนะนะครับแล้วก็มาดูตรงการเบิกสิทธิประโยชน์ก็จะมีการแจกแจงรายละเอียดนะครับผมแน่นอนว่าเดือนหกนะก็จะเกิดขึ้น สามสิบทับศูนย์หกทับสองห้าหกหกนะเงินสงเคราะห์บุตรก็แปดร้อยบาทตามลำดับประมาณนี้นะครับอย่างที่บอกข่าวรับไม่เกินนะครับสามคนเลยนะครับเพราะนั้นก็สูงสุด สองพันสี่ร้อย บาทนะนี่ก็เป็นการแจ้งกันนะครับ หนึ่งเรื่องสุดท้ายครับที่ต้องแจกแจงแล้วก็ติดตามนะสำหรับในเรื่องของเพื่อไทยที่เตรียมผลักดันนะครับดิจิตอลวอลเล็ตนะฮะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะในส่วนของการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งก็เป็นการจัดตั้งรัฐบาลร่วมนะครับกับนะในส่วนของพรรคก้าวไกลแล้วก็พรรคอื่นๆอีกเจ็ดพรรคด้วยกันนะครับผมเพื่อจะนำไปหารือในที่สภาหลังจากเข้าบริหารประเทศนะครับผมอันนี้ก็เป็นความคืบหน้านะครับไม่ได้ลืมนะครับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนะครับก้าวไกลส่งสัญญาณดีถึงเพื่อไทยเรื่องการใช้นโยบายดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทมาเป็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจในรัฐบาลก้าวไกลล่าสุดวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวสิริกัลยาตันสกุลครับรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลได้แถลงความคืบหน้าการเจรจากับพรรคร่วมรัฐบาลและชี้แจงข้อสงสัยเรื่องนโยบายต่างๆของพรรคร่วมรัฐบาลรวมถึงประเด็นนโยบายครับเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทของพรรคเพื่อไทยด้วยทางก้าวไกลเนี่ยไม่ได้ขัดข้องเรื่องการนำนโยบายดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทของพรรคเพื่อไทยนะครับมาใช้เป็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ต้องผ่านขั้นตอนการหารือในที่ประชุมในสภาหลังจากจัดตั้งรัฐบาลนโยบายนะครับที่นำเสนอไม่มีผลกระทบกับนโยบายอื่นที่ขับเคลื่อนร่วมกันเพื่อสุดท้ายนะครับได้ข้อสรุปนะที่เห็นพ้องต้องกันก็จะประกาศใช้ผ่านรัฐสภาต่อไปอ่านี่ก็เป็นในเรื่องของความคืบหน้าติดตามหลังจากนะครับมีนโยบายเกิดขึ้นช่วงของการหาเสียงนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่หลายท่านจับตามองนะว่าในเรื่องของเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับของพรรคเพื่อไทยนะจะมีบทสรุปแบบไหนอย่างไรอันนี้ก็เป็นการส่งสัญญาณที่ดีนะครับผมในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งก็เป็นในเรื่องของรัฐบาลผสมร่วมกันนะครับผมนะที่เกิดขึ้นนะครับผมที่หลายท่านติดตามเดี๋ยวมีความคืบหน้าอื่นใดเพิ่มเติมนอกเหนือจากนะครับโครงการตัวนี้ที่หลายท่านติดตามแล้วก็ให้การตอบรับนะสำหรับในเรื่องของนะครับเกี่ยวกับข้อมูลก็เดี๋ยวติดตามกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนรวมไปถึงนโยบายอื่นๆนะครับที่สำคัญที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเรานำมาพูดคุยแล้วก็แบ่งปันกันให้กับทุกท่านได้รับทราบถึงความคืบหน้าแน่นอนนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ